จะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจเรา จะมีสักกี่คนที่อยู่ข้างๆเรา จะมีสักกี่คนที่ยังคงอยู่ด้วยกัน มีไม่กี่คนหรอกที่เราจะอนุญาตให้เข้ามาในชีวิต และมีไม่กี่คนหรอกที่จะรู้จักตัวจริงของเรา คนทุกคนมีกำแพงกั้น มีเส้นแบ่งเขตระหว่างกันอยู่เสมอ ต่อให้สนิทแค่ไหนก็ตาม การไว้ใจใครสักคน การเลือกใครเข้าสู่ชีวิต การที่จะให้ใครรู้จักโลกอีกใบของเรา เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาอยู่มากพอสมควร จึงไม่แปลก หากจะมีไม่กี่คนที่จะอยู่เคียงข้างกันในชีวิต แต่ทั้งหมดเป็นคนที่จริงใจกับเรา ปริมาณไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพ คนที่อยู่ในชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ถึงจะมีน้อยคน แต่ไว้ใจได้และจริงใจต่อกัน เป็นสิ่งที่มีค่าในชีวิตของเราเลยนะ หากยังมีกันและกันในวันนี้ จงรักษาและดูแลกันให้ดี